สวัสดีค่ะ พบกับช่องอีทค่ะ วันนี้นะคะอีทก็จะพาไปเที่ยวชมถ้ำนาคีนะคะ เดินทางไปเที่ยวถ้ำนาคีกันเลยจ้า
เราจะมีไกด์จิตอาสานำทางนะครับ เป็นแม่ซีนะครับผม จะได้แนะนำแต่ละจุดแต่ละเสียนให้ชมนะครับ ส่วนสินน้ำใจแล้วแต่จะให้นะครับ เพราะว่าไกด์เราไม่มีเงินเดือนนะครับผม ครับผม ตอนนี้ชื่อนะครับ อายุคนลงนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่มากี่คน
มาสามคนครับ
คุณพี่คะค่าบริการคนละ20 บาทนะประกันวันนี้หมดนะคะเป็น60 บาทค่ะอ๋อพี่เก็บไว้ดีๆนะเก็บไว้กับตัวเรานะคะไม่ต้องให้ไกด์นะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ60ค่ะคุณพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มเดินทางไปชมกันเลยนะคะ ว่าถ้ำนาคีนี้จะมีจุดสวยๆให้เราชมมากมายเลยนะคะ จุดชมวิวนะคะ
ชึบนี่นะคะ
นี่ในข้างหลังมา
เตรียมตัวขึ้นถ้ำกันเลยนะคะ อย่าลืมใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ แล้วก็ถุงเท้าด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมมานะคะ เราก็จะได้เสียเงินนะคะ ไปเช่ารองเท้าค่ะ รองเท้าก็จะอยู่ที่ราคา 30 บาทนะคะ ถุงเท้า 20 บาท ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมซื้อน้ำดื่มขึ้นไปกินด้วยนะคะ อุทยานแห่งชาติภูลังกานะคะ
ถ่ายหรือยังเธอ
มาดูเส้นทางและแผนที่ต่างๆนะคะ
อ่าโอเค
จันทนาไทโส
โอเค
เส้นทางธรรมชาติน้ำตกตาดโตนจ้า เข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ ก็จะมีหลายจุดให้ชมนะคะ
อันนี้จุดที่หนึ่ง เหรอถูกไหม นี่จุดที่หนึ่ง เขามีหน้าผาด้วยนะ ผาใจขาด
ถ้ำนาคา
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่
ถ้ำนาคา
อ๋อนี่ถ้ำนาคานี่หมายถึงว่าของอันนี้มั้งของ
ระเบียงบ้านที่ข้างนอกบ้าน อุทยานแห่งชาตินั่นแหละ คือแชมป์เชียร์เหรอ ใช่สิลงมาข้างหลังมีเลย
ไม่อะไร มันเป็นจุด ที่สอง
ใช่
โอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก ผาป่าเนี่ยน้ำตกผา สวน
อ๋อถ้ามาหน้าฝน เป็นน้ำตก
คนมาเที่ยวชมถ้ำนาคาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ คนเยอะมากๆเลย
จุดสุดท้ายแล้ว
คนเยอะมากเลย
เดินทางขึ้นถ้ำต่อเลยนะคะ
อำเภอตุ้ม เออชุมพวง
ชุมพวง เอาทายชุมพวง
พระอาจารย์ยานเก่งมาก
เหรอฮะ
ยานท่านนี้นะ
อืม
แค่นั่ง
อีก500 เมตร
แต่ถ้าเรามาหน้าฝนเราก็จะ
ถ้ำนาคี
เห็นน้ำตกเนาะ
แล้วก็มานั่งพักเหนื่อยก่อน
เราไปกินอะไรมาได้กลิ่นอย่างนี้กินมาม่าเลย
ฮะ เหรอ
เรื่องมาม่า
สู้ไหมสู้
สู้
สู้ตลอด <laughs> เออใช่ถ้ามันมีน้ำมียิ่งแบบน่ากลัวเลย
ทำไมเราไม่ถ่ายรูปบ้าง
เออตรงนี้น่ะสวยนะอ้อ ถ้าถ่ายรูปตรงนี้น่ะสวยมากเลย
เราถ่ายวิดีโอก่อนก็ได้
อืม
อืมสวยอ่ะ
เออ สวยสวยสวย ตรงนี้สวยถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย
ใครจะถ่ายรูป
เฮ้ยตรงนั้นอะไรนี่เยอะ อ๋อเขาสิขึ้นไปเทิงภูพุ่นเหรอ ใช่ไหมอยู่ข้างบนใช่ไหมพี่
ได้
ตรงนี้สวยดีนะตรงนี้น่ะต้องถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อย จะได้สวย
วาย
ๆสวยตรงนี้นะ
มีครับมีพี่มีครบนะ
นี่เป็นน้ำมีรูตรงนี้นะคะ มันก็เป็นรู เพื่อนๆคะจุดตรงนี้สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศธรรมชาติสุดๆเลย สวยงามมากมีเสียงนกร้องด้วย ถ่ายรูปสวยๆเลยค่ะ ตรงจุดตรงนี้เลย
เพื่อนเราหายไปไหนหมด
เดี๋ยวเขาก็มา
มาเรื่อยๆ
เฮ้ยสวย
เขาพักเที่ยงเขามาเริ่มพัก
สวยสวยสวยเอาไปลงช็อต
เดี๋ยวได้คลิปหนึ่ง
หายไปไหนสิ
มาถึงแล้วนะคะทุกคน จุดสำคัญนะคะเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าก้อนหินก็จะมีรูปร่างคล้ายพญานาคมากเลยค่ะ จะเป็นส่วนของเศียรนะคะ ของเศียรพญานาคนะคะ แล้วก็ก้อนหินก็จะคล้ายๆพญานาค
เอาโทรศัพท์มา
เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะคะ
เหมือนมัน
สวยสวยสวยอันนี้วิดีโอนะ เดี๋ยวขอถ่ายรอบข้างก่อนทีนี้ บรรยากาศ
หรือว่าเราอ๋อเราก็ต้องลงไปตรงนั้น อันนี้คือจุดไคลแม็กซ์แล้วใช่ไหมตรงนี้อ๋อ
เข้าไปทางเด็ดต่อไปทีนี้ เอาลงนี่ไหม
ก้อนหินก็จะเป็นเกล็ดคล้ายๆพญานาคค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆเลยนะคะ แล้วก็มีเสียนนะคะข้างบนนะคะ คล้ายพญานาคมากเลยค่ะ
โอ้โหเวลาลงนี่ทำไมลงยากจังวะ
นะคะ เขาจะลงไปตรงนี้
เฮ้ยลงทางนู้น อ๋อ ปล่อยปล่อยมือปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยจิกขาไว้เออ จิกขาไว้เออ ไม่เป็นไร เนี่ยตรงนี้เขาไคลแม็กซ์อยู่แล้วหัวก้าวเนี่ย พักเหนื่อยไปด้วยดีแล้ว เออ
ก็ตัวเองกลัวความสูง
อาทิตย์เดินมาเอาให้ทีมเลย
ถ่ายไปลงช็อตก่อนอันนี้
ต้องทำยังไง บอกด้วยลูกจ๋าคอยพูด ช่วงนี้จ๋าคอยพูดละเอียดเพราะป้าก็ไม่รู้ แม่ก็ไม่รู้ต้องซ้ายขวาลูก
ก่อนเอา น้องจะไปก่อนหรือเราไปก่อน ใช่เขาถ่ายรูป เตรียมหน้าดียางคนสวย
จังหวะไหวเมื่อไหร่ก็สวย
วิดีโอไปก่อน
โอ้โห ทรหดมากเลย
ใช่ทรหดจริงๆ
อ๋อได้ยินเสียงของแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละถึงแล้ว
ใช่
นี่เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูกดูก่อนนะ
ไม่ไปไหน
ยังไม่ไปในโลกนะ
เราต้องลงตรงนี้ใช่ไหม
ลื่นไหมระวังลื่น
เออเออสวยดีอันนี้ถ่ายสวยอยู่
ไหนซอกไหนลูก ไปเลยพี่น้องเข้าไปซอก
น้องกล้าเข้าไหมซอกไม่กล้าเข้าเดี๋ยวไปก่อน
เข้าซอกไหนก็เข้าไปเลย
ไปก่อน
โอ้โห มุมนี้
ถ่ายก่อนถ่ายไปยืนถ่ายแถวนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าไป
เอาไปฝั่งนี้ต่อไป ถึงถ้ำนาคีแล้ว จุดตรงนี้ก็จะมีผู้คนมาไหว้ขอพรกันนะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ โอ้ยหัวฉัน
ได้ไหม
ได้
ไปใส่ละวันเนี่ย
ขึ้นไปเลย
ป้าทู
ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเลยจะถึงแล้วสู้ๆได้มาแล้ว
ลองทักที่พึ่ง นั่น ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม
โอ้สวยสวยสวย
หลับตาหนึ่งสอง
เจ็ดสวย แล้วเราจะไปไหนต่อ
เดินมาเรื่อยๆ มาถึงจุดสูงสุด
ขึ้นไปดูข้างบนปะ
ถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหมาะกับการแวะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศสวยๆกลับบ้านกันนะคะ คุ้มกับการเดินทางมาเที่ยวในครั้งนี้มากเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยมานะคะ เชิญชวนทุกคนมาถ้ำนาคีนะคะ มาดูวิวสวยๆกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ